สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเล่นใหม่ของผมในเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับในวันที่ สามสิบแปด แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะก็จะเล่นเรื่อยๆนะเล่นเรื่อยๆนะครับเอ่อวันหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับก็นะมาดูนะในส่วนของเอ่อ เก็บรวบรวมของพวกนี้นะอ่ะเรามาอัปเดตนิดนึงนะกับพลังคะแนนนะครับ ก็นะตอนนี้พลังคะแนนนะทางงานทั้งหมดก็ เหมือนจะบั๊กหรือเปล่านะตอนนี้ อืม นะห้าห้าสิบล้านนะแค่สิบล้านนะแล้วก็จริงๆมีเนี่ยน่าจะมากกว่านะแต่ทำไมถึงพลังนะฮะน้อยกว่านะหรือว่าที่หนึ่งนะคนนี้ก็ที่หนึ่งนะเขาอาจจะเป็นเอาความเร็วไปนะแล้วก็อันนี้เขาอาจจะเลือดนะอาจจะได้เยอะนะในส่วนของห้าสิบล้านเนี่ยนะนะครับส่วนของผมนี่คือยี่สิบสามล้านนะอันดับที่สิบห้านั่นเองนะครับสำหรับการเล่นนะในเซิร์ฟเจ็ดสิบเอ็ดนี้นะครับก็ ทำมาเรื่อยๆนะผมก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับ ผมติดงานเยอะนะช่วงนี้นะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นในส่วนนี้นะแต่ว่าก็ เล่นเรื่อยๆทุกวันเนี่ยนะให้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าผมได้เก็บเพชรแล้วก็เปิดตัวยังไงนะในในด่านพวกนี้นะ เนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของเนี่ย อัตโนมัติตลอดนะในใน แล้วก็ตกปลาไปนะก็ไม่ได้ตกเองนะ นะครับ ส่วนไข่มุกก็ยังไงก็ได้นะสำหรับผมนะก็กดไปเรื่อยๆนะ ชิวๆนะสำหรับ เอ่อ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี สายฟรีนะ สำหรับเพื่อนหลายคนนะอาจจะแบบเอ้ย เล่นได้ดีกว่านะก็โอเค <coughs> โอ้ผมไม่เคยสบายแล้วนะไม่รู้เสียงจะหายเมื่อไหร่นะ นะครับก็ ก็จะพยายามรักษาตัวเองนะเพื่อที่จะให้แบบ ได้คุยได้พูดคุยแล้วก็ทำคลิปมาให้เพื่อนได้ดูกันนะ ก็จะพยายามรักษาตัวเองโอ้ยให้ห้าร้อยเลยนะโอ้ก็โอเคนะนะ ผมก็เคยได้หมื่นหมื่นหนึ่งนะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมได้เยอะขนาดนั้นนะมันอาจจะมีเลทอาจจะศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะได้ในส่วนนี้ นะก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนได้ได้แสนหนึ่งก็ดีนะโหสบายเลยนะได้แสนหนึ่งนะ โหก็คือผมหวังมากไปนะนะก็นะผมก็มาลงในส่วนนี้ไปเรื่อยๆนะครับในสังหารปีศาจนะอย่าห้ามพลาดเลยนะในส่วนนี้นะ แล้วก็ดองไว้นะครับในสำหรับในส่วนของ เอส เอส นะฮะ เอส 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 เนี่ยนะผมก็เก็บเพชรซะส่วนใหญ่นะในส่วนนี้นะ ไม่ได้ก็รีไปเรื่อยๆนะไม่เป็นไรนะครับ เอาเพชรที่เยอะที่สุดสำหรับเรานะผมก็คือแบบเอา บี ขึ้นไปนะสำหรับเพชรนะ นะเอา บี ขึ้นไปนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทั้งหมดนะ เพชรทั้งหมดเนี่ย อัปเดตหน่อยนะ ก็คือ อ่า หกสิบ ยี่สิบหกล้าน ยี่สิบหกหมื่น เอ้ย ไม่ใช่ สองหมื่นหก สองหมื่นหก เออ สองหมื่นหกนะ ก็นี่ครับ ก็มาเก็บเพชรกันต่อนะ ปุ๊บ มันได้เพชรขึ้นมาแล้ว อืม มาแล้ว เพชรอีก สองร้อยห้าสิบ นะนะครับ กิจกรรม เอ้ย ด่านนี้มันดีมากๆเลยครับ เราสามารถซื้อของพวกนี้เห็นไหม ด้วยเงินนะ เห็นไหม เราได้ อ่า หนึ่งพัน สองพัน นะ นะ หินเหลืองนะ หินเหลืองที่ผมบอกว่าหาจากตรงเนี้ยนะครับ ได้เลยนะ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ครับ สี่พันห้าร้อย เห็นไหม ได้เยอะไหมอ่ะ ได้เยอะจริงๆนะ ห้าพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย โอ้ย วันนี้ได้เยอะนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เกือบหมื่นนะครับ เห็นไหม เราจะได้ในส่วนนี้เยอะมากๆเลยครับ สำหรับ อ่า หินนะ หินสำหรับเลื่อนขั้นนะครับ เนี่ย ผมก็มาเก็บนะ เก็บ อย่าลืม อย่าลืมมาเก็บเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ลง ลงดันไปเรื่อยนะครับ มันมีเวลาสองวันในการลงนะครับ ในด่านนี้นะ เราก็ลงไปเรื่อยเพื่อเอาของนะ ของพวกนี้คุ้มมากๆเลยเห็นไหม ก็ซื้อได้ด้วยเงินน่ะ ด้วยเงินในเกมอะนะ นะครับ ก็ซื้อได้เลยนะ นี่เนี่ยเห็นไหม ได้เยอะแยะเลยนะครับ คือในเกมเราสามารถหาได้ง่ายๆนะครับ เราสามารถมาซื้อได้เลยนะ อย่างเช่นเนี่ย เราก็ซื้อเศษไปนะครับ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ใช้เพชรเราก็ข้ามไปนะครับ เราก็ซื้อประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็เราก็ตีไปเรื่อยนะ สำหรับผมผมไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่นะ สำหรับอาคาสาร อันนี้ผมมาด่านนี่แหละ ด่าน ห้าร้อยห้าสิบสอง นะ โอ้ มันจะดีมากเลยนะ ถ้าผมถึงด่าน เอ่อ ในส่วนตรงเนี้ย นะ หก หกร้อย นะ หกร้อย นะ แต่มันจะได้หรือเปล่านะ ผมจะสุดที่เท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ ถ้าไปเยอะกว่าครั้งก่อนนะ เหมือนครั้งก่อนผม ผมไม่ถึง ห้าห้าห้า นะ แต่ครั้งนี้มาเลยนะ มาเลยเยอะเหมือนกันนะ ก็ได้หินเหลืองตามทางมาเยอะเหมือนกันนะ ในส่วนด่านนี้ครับ อ๋อ ยังชนะอยู่นะ โอ้ ผมได้แปดล้านห้า ไอ้ แปดพันห้านะ แปดพันห้าแล้วนะ โอ้ ถือว่าได้เยอะนะ วันนี้ วันเดียวจริงๆนะครับ อ้าว ผมลืมฮิว เอาไม่เป็นไรครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้นะ ในส่วนของการทดลองนะครับ เพื่อนๆสังเกตผมไม่ลงด่านรถไฟนะ ผมหลงไปผมก็แพ้นะครับ ก็เลยไม่ลงเลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็คงต้องรอให้ให้มีซาเนมิมานะ จะได้ช่วยผมเรื่อยๆเยอะเลยนะ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ผมก็จะพยายามรวบรวมนะ ในส่วนของแต้มนะ เพื่อที่จะไปแลกในส่วนของ แต้มของอ่า วี ไอ พี All Star นะ สองหมื่น แต้มนะ เพื่อที่จะได้ของไปใส่ซาเนมินะครับ ตอนนี้ผมก็นะ นี่ครับ ก็พยายามนะ ที่จะมา เอ่อ ทำใน ทำในส่วนของ เนี่ยเกโกะนะ เกโกะเพิ่งได้วันที่สามนะฮะ เพิ่งได้วันที่สามเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านะ เดี๋ยวในอนาคตนะ เกโกะเนี่ยนะ ก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะสำหรับทีมนะ ไม่ใช่อนาคตนะ ตอนนี้นะ เป็นตัวที่ดีมากสำหรับทีมเลยนะ แล้วก็พลังสูงสุดเป็นไงฮะ ตอนนี้ ก็เทพทันนะ ก็อยู่เจ็ดแสนนะ ก็เขาก็คิดถูกว่าล่ะที่ทำในส่วนของเกโกะนะ นะครับ ส่วนหัวกิวผมอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ โอ้ น่าจะ อ๋อ อยู่ที่ยี่สิบนะ นี่ครับ ก็มาดูรางวัลนะ ได้รางวัลแล้วนะ ก็คือเกโกะของผมเนี่ยคือนะ ไม่ของผมหรือเปล่าเนี่ย สองแสนนะ สองแสนนะ เข้ามาสองแสนเนี่ย ผมเก็บรวบรวมไปครับ สำหรับ เอ่อ รางวัลนะ สำหรับคนที่ ทำคะแนนได้นะ ก็ได้ยกเซิร์ฟนะ ผมก็ได้ตรงนี้ไปด้วยนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ในตอนนี้นะ ก็นะ ตอนนี้ผมก็ทำ quest ไปเรื่อยนะ ไม่ได้อะไรมากนะ ความสำเร็จก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ในอุปกรณ์สีส้มนั่นเองนะ ซื้อ ซื้อเหรียญสองเหรียญก็ซื้อเลยครับ อืม นะ โอเคนะ ผมก็พยายามทำ quest นะ ให้ครบนะ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะนะ เนี่ย ก็ อัญเชิญขั้นสูงอ่ะ ฟรีอยู่แล้วนะ ไปเลยครับ แต่เราก็อย่าลืมนะ อ่า ใน อ่า ซ้ำ ต้อง ต้องแยกแล้วฮะ ต้องพยายามนะ ผมซื้อไม่ได้ ยังไม่พอเลยนะ ก็ทำห้าดาวไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคฮะ แล้วก็เปิดสักหน่อยนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะไปเอาแฟชั่นนั่นเองนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ อืมนะ ไม่น่าจะทันแล้วนะ ไม่น่าทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ ไม่ทำก็ได้นะ นะครับ ก็ช่วยเพื่อนสักเล็กน้อยนะ ในส่วนนี้นะ ก็ ก็ทำคะแนนทำแต้มไปนะครับ ในส่วนนี้เลยนะ นี่ครับ แล้วแค่นี้เราก็ได้นะในส่วนของตรงนี้แล้วนะ ในส่วนของอ่า quest นะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทำไปแล้วนะ ครบถ้วนนะ ได้คือร้อยคะแนนนะ อ๋อได้เหรียญ spin มานะ spin spin ชุบซูเปอร์นะซูเปอร์นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลงไปพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เพื่อนที่เพื่อนๆที่ติดตามนะในในวันที่ สามสิบแปด แล้วนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ